ครับมาดูขั้นตอนสุดท้ายนะครับการกลับกลับล้อรถนะครับให้เป็นกระถางนะครับ หลังจากที่เรากรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือ เราตัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับขาดเรียบร้อยแล้วลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือ ใช้สำหรับเป็นฐานรองนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็กลับ กลับยางรถนะครับเราเหยียบนะครับเหยียบให้มัน ให้มันได้ทรงนี้ก่อนนะครับเหยียบเข้าไปนะครับกึ่งกลางนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เหยียบนะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับ เหยียบไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าถ้าเหยียบได้ทรงนี้แล้วมันก็จะง่าย นะครับ เหยียบไปเรื่อยๆนะครับ แต่ต้องใช้แรง นะครับต้องแรงถึงนะครับถึงจะได้นะครับ ใช้แรง ใช้แรงพอสมควรนะครับตรงนี้นะครับ เกือบได้แล้วครับ จะสำเร็จแล้วครับ สำเร็จแล้ว นะครับ จัดทรงครับจัดทรง จัดทรงครับ นี่ไงครับออกมาครับสวยงาม สวยงามนะครับ นี่คือสำเร็จแล้วนะครับ สุดยอดไหมครับ สุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดจริงๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด แชร์นะครับวิธีตัด กระถางนะครับจากยางรถยนต์นะครับ เหนื่อยมาก สำหรับวันนี้ขอแนะนำนะครับ คลิปเด็ดๆนะครับวันนี้นะครับ เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ